สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมาแนะนำการใช้ขวดรูปชมพู่ค่ะ
ขวดรูปชมพู่มีอีกชื่อหนึ่งว่า Erlenmeyer flask ทำด้วยแก้วมีหลายขนาดตั้งแต่ ห้า มิลลิลิตรถึง พัน มิลลิลิตรค่ะ สำหรับหน้าที่ของขวดรูปชมพู่มีดังนี้ หนึ่ง ใช้ในการผสมสารให้เป็นเนื้อเดียวกัน สอง ใช้รองในการกรองโดยผ่านกระดาษกรองเพื่อแยกของแข็งและของเหลวออกจากกัน และ สาม ใช้สำหรับใส่สารละลายในการทดลองไตเตรชั่น โดยสารละลายที่บรรจุในขวดรูปชมพู่จะเรียกว่าไทแทน ใช้คู่กับอุปกรณ์ที่ชื่อว่าบิวเลต สารละลายที่บรรจุในบิวเลตจะเรียกว่าไทแทนค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ